เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วง รู้ออมโดยธนาคารออมสินนะครับ อีกสักครู่นึงครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของสลากออมสินขออภัยครับสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคง4นะครับทางเลือกใหม่ของการออมเงินจากธกส.หรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับได้พูดคุยกับคุณมานพจินาไหม ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นะครับในช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลนะครับเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้นิรภัยและกระปุกออมสินรุ่นตู้ ATM นะครับเพียงแค่คุณผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ ในรูปแบบของ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกัน ทาง SMS พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนในคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่า ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนนะครับโดยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.90 ต่อปีหมดเขตรับฝากวันที่31มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยธนาคารจะให้ในอัตราร้อยละ 0.90 ต่อปีนะครับหมดเขตรับฝากวันที่31มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับธนาคารออมสินก็ขอเชิญชวนออมเงินกับผลิตภัณฑ์ทางการเงินดังกล่าวโดยจะธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.90 ต่อปีคำถามคือหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่นะครับหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับมาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยครับ ธนาคารออมสินได้เปิดศูนย์รับแจ้งเหตุภัยมิจฉาชีพทางการเงินทาง GSB Contact Center ขึ้นมานะครับเพียงแค่โทรศัพท์ติดต่อไปที่หมายเลข 1115 แล้วกด 6 นะครับ 1115 แล้วกด 6 โดยลูกค้าของธนาคารที่ต้องประสบเหตุหรือว่าพบกับธุรกรรมที่ดูเหมือนจะผิดปกตินะครับหรืออาจจะสงสัยว่ามีความเสี่ยงจากการถูกล่อลวงและอาจจะสูญเสียเงินจากบัญชีธนาคารออมสินเนี่ยสามารถติดต่อแจ้งศูนย์ดังกล่าวได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้ครับธนาคารยังขอเตือนลูกค้าและก็ประชาชนให้เพิ่มความระมัดระวังนะครับอย่าหลงเชื่อหรือว่าไปกดลิงก์ใดๆที่มีผู้ส่งมาทางโทรศัพท์มือถือ หรือ ส่งเป็น SMS หรืออาจจะอ้างว่าเป็นผู้ที่ติดต่อมาจากธนาคารออมสินอย่างเด็ดขาดนะครับหากพบเห็นเนี่ยก็ขอเชิญโปรดแจ้งหรือว่าสอบถามแหล่งที่มาของข้อมูลดังกล่าวได้ทุกครั้งนะครับโดยมีธนาคารออมสินปัจจุบันนี้มีช่องทางในการสื่อสารหลักๆของธนาคารอยู่หลายช่องทางด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ www.gsb นะครับทาง Facebook ก็เข้าไปที่ GSB Society ส่วนทาง LINE มีทั้ง GSB Society แล้วก็ GSB Now นะครับรวมถึงช่องทาง ที่เป็นศูนย์รับแจ้งเหตุเนี่ยนะครับคือ GSB Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ 1115 แล้วกด 6 นะครับ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.ครับได้รายงานความคืบหน้าในงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าในความรับผิดชอบของรฟม.จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับในโครงการของรถไฟฟ้าทั้งหมด 5 โครงการด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยโครงการที่ 1 โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มครับช่วงจากศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงมีนบุรีหรือว่าสุวินทวงศ์นะครับมีความคืบหน้าของงานโยธาไปแล้ว99%โครงการที่ 2 เป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับช่วงจากลาดพร้าวถึงสำโรงมีความคืบหน้าของงานโดยรวมอยู่ที่ 98.55% นะครับโครงการที่3ครับเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับช่วงจากแครายถึงมีนบุรีมีความคืบหน้าโดยรวม 95.56% โครงการที่ 4 เป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูส่วนต่อขยายนะครับช่วงจากสถานีศรีรัตน์ถึงเมืองทองธานีมีความคืบหน้าโดยรวมอยู่ที่ 15.31% และก็โครงการที่5ครับเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนถึงราชบุรณะหรือว่าวงแหวนกาญจนาภิเษกนะครับมีความคืบหน้าของงานโยธาคืบหน้าไปแล้ว 7.73% ด้วยกันนะครับ ธนาคารออมสินครับขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นสินเชื่อธุรกิจรายย่อยนะครับซึ่งเหมาะสำหรับเจ้าของกิจการที่ต้องการจะขยายร้านต้องการจะเพิ่มยอดขายหรือว่าต้องการสินเชื่อเพื่อนำไปใช้ในการต่อยอดธุรกิจนะครับโดยธนาคารมีข้อเสนอพิเศษมามอบให้นะครับซึ่งเช่นดอกเบี้ยในอัตราพิเศษช่วง6เดือนแรกนะครับหรือว่าวงเงินสินเชื่อสูง1ล้านบาทและก็ระยะเวลาการชำระคืนนาน10ปีแล้วก็ที่พิเศษสุดนะครับมีช่วงปลอดชำระเงินต้นเป็นเวลานาน6เดือนอีกด้วยนะครับสนใจก็สมัครได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับซึ่งการจัดทำนิติกรรมสัญญา จะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่30ธันวาคม2556นี้นะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ GSB Call Center หมายเลขโทรศัพท์1115นะครับหรือทางเว็บไซต์ www.gsb.or.th ก็ได้เช่นกันนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณมานพจินาไหมนะครับผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.เรื่องของการเปิดรับฝากสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคง4ซึ่งเป็นทางเลือกของการออมเงินใหม่นะครับที่มาที่ไปตรงนี้เป็นอย่างไรอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณมานพครับ
ครับสวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ ครับที่มาที่ไปของสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคง4นี้เป็นยังไงบ้างครับคุณมานพครับ
อ๋อครับก็ ในเรื่องของ การ ระดมเงินทุนในรูปของเงินฝากนะครับก็ถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งของธกส.นะครับที่
ครับ
เรามีภารกิจที่จะส่งเสริมการออมในภาคชนบทเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงให้พี่น้องเกษตรกรนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการระดมทุนเพื่อเป็นทุนนะครับในการ
ครับ
สนับสนุนสินเชื่อกับพี่น้องในภาคชนบทนะครับเพื่อ
ครับ
ใช้ในการพัฒนาอาชีพแล้วก็ สร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ในสังคมในชุมชนนะครับ ครับสำหรับ ในเรื่องของเงินฝากนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนว่าธกส.
ครับ เชิญเลยฮะ
ก็มีเงินฝากอยู่ หลากหลายประเภทนะครับก็ใกล้เคียงกับสถาบันการเงินอื่นนะครับ แต่ที่ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนก็คือในส่วนของ เงินฝากในรูปแบบของสลากนะครับก็คือสลากออมทรัพย์ทวีสิน
อืม
นะครับซึ่งเราดำเนินการในเรื่องนี้มา รูปแบบของสลากนะครับตั้งแต่ปี 40 นะครับ
ครับ
ถึงวันนี้เราก็ออกสลากมาถึง 53 ชุดนะครับ
อืม
ก็เนื่องจากว่าในส่วนของสลากทวีสินชุดเกษตรมั่นคงชุด 4 นะครับ จริงๆออกมาก็ด้วยวัตถุประสงค์ก็เนื่องจากว่าเราได้ออกสลาก ออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคงชุดที่ 3 นะครับ
ครับ
แล้วก็ถึงวันนี้นะครับก็ครบรอบที่จะ ครบกำหนดเวนคืนของ พี่น้องที่ฝากเงินไว้นะครับเพราะนั้นทางธนาคาร ก็ได้ออกผลิตภัณฑ์ในเรื่องของสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคง 4 นะครับก็ด้วยวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะ รองรับผู้ฝากนะครับที่ฝาก ชุดเกษตรมั่นคง 3 แล้วก็ครบกำหนดนะครับก็จะได้มีทางเลือกที่จะ
อืม
ฝากในผลิตภัณฑ์ในส่วนนี้นะครับ
ฮะ
อีกส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะเป็นทางเลือกกับผู้สนใจรูปแบบการฝากเงินนะครับชนิดพิเศษนะครับซึ่งมีดอกเบี้ยนะครับแล้วก็สามารถที่จะลุ้นรางวัลนะครับถึง36
ครับ
ครั้งนะครับ ครับก็เอารายละเอียดของสลาก
เอาเลยฮะเอาเลยฮะกำลังหูผึ่งอยู่ผม
ชุดนี้เลยนะครับ ครับ ครับครับสลากชุดนี้นะครับก็ เราเปิดนะครับที่จะรับฝากนะครับ
ครับ
ถึง200 ล้านหน่วยนะครับก็ในวงเงินก็คือ
200 ล้านหน่วย
100,000 ล้านบาทนะครับ 100,000 ล้านบาท โดยเรากำหนดนะครับเป็นรูปแบบสลากหน่วยละ500 บาท
ครับ
นะครับมีอายุสลากอยู่ที่3 ปีนะครับ3 ปี เมื่อครบกำหนด3 ปีนะครับ ก็จะถึงกำหนดเวลาเวียนคืนนะครับผู้ฝากก็จะได้รับ
ฮะ
เงินต้นคืนนะครับพร้อมกับ ดอกเบี้ยหน่วยละ5บาทนะครับถ้าคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีก็อยู่ที่ 0.333% ต่อปีนะครับ
อืม
อันนี้คืออัตราดอกเบี้ยที่พี่น้องผู้ฝากนะครับรับคืนเงินต้นแล้วก็ได้รับดอกเบี้ยอยู่แล้วนะครับ
กับ กับได้แน่นอนอันนี้ได้แน่นอน
แต่ก็ได้แน่นอนนะครับแต่ว่าสิทธิพิเศษนะครับพิเศษก็คือ
อืม
ทุกวันที่16นะครับเราก็จะมีการออกรางวัลนะครับพี่น้องผู้ฝากก็3ปีก็จะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นรางวัล
ครับ
ถึง36ครั้งนะครับ
ฮะฮะ
โดยแต่ละครั้งที่ออกรางวัลนะครับเราก็มีรางวัลถึงงวดละ 422,000 รางวัลเศษนะครับ
โอ้โห
มูลครับ 422,000 นะครับ
ครับครับ
รางวัลนะครับมูลค่ารางวัลก็ครั้งหนึ่งนะครับก็ กว่า107ล้านบาทนะครับ
ครับ อันนี้คือรวมทั้งหมดนะฮะ
โดย รวมทั้งหมดยอดเลยนะครับซึ่ง
ครับครับ
ในจำนวนนี้ก็จะมีรางวัลที่1รางวัลนะครับก็จะมีมูลค่าอยู่ที่20ล้านบาทครับผม
ครับ รางวัลที่หนึ่ง20 ล้าน
ครับผม
ครับที่เหลือนะครับ
ก็ที่เหลือก็จะเป็น รางวัลปลีกย่อยนะครับรางวัลตั้งแต่รางวัล ต่างหมวดนะครับรางวัลที่2รางวัลที่3รางวัลที่4รางวัลที่5จนถึงเลขท้าย
อ๋อ
4ตัวแล้วก็เลขท้าย3ตัวนะครับ
ครับ
อันนี้พิเศษนะครับถ้าผู้ฝากวงเงินถึง จำนวน 500,000 บาทนะครับ ก็ ผลตอบแทนก็จะสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าท่านก็จะมีสิทธิ์ที่จะถูกรางวัลก็อย่างน้อยจะถูกรางวัลเลขท้าย3ตัวนะครับ
อืม อ๋อแน่นอนใช่ไหมฮะ
ผลตอบแทนครับใช่ฮะผลตอบแทนก็จะอยู่ที่ 1.053% ต่อปีนะครับก็จะสูง
สูงขึ้น
ขึ้น
เมื่อกี้ 0.33อืม
กรณีถ้าฝาก ครับผมถ้า5ล้านเลยนะครับถ้า5ล้านเลยก็ อัตราผลตอบแทนอยู่ที่ 1.113 ต่อปีอันนี้คือขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำท่านอาจจะมีสิทธิ์ที่จะได้แน่นอน
ครับ ขั้นต่ำคือได้แน่นอนนะเอาง่าย
นะ ครับผม สลากชุดนี้นะครับก็ เรา จะเปิด จำหน่ายอยู่สองระยะนะครับท่านคุณพิรวัตรครับ
ๆครับ ครับ
ก็เนื่องจากว่าเป็นสลากที่ออกทดแทนนะครับออกทดแทนสลากชุดเก่าซึ่งครบกำหนดอายุนะครับ เราก็จะแบ่งกลุ่มเป้าหมายเป็นสองกลุ่มนะครับ
อืม
กลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ฝากสลากชุดเดิม
ผู้ฝากเดิม
นะครับ ครับก็สามารถที่จะให้สิทธิ์เป็นลำดับแรกเลยนะครับที่จะรับฝาก
ครับ
ในวงเงินเดิมนะครับ
วงเงินเดิมนะฮะอืม
ในวงเงินเดิมแต่ไม่เกิน20ล้านบาทนะครับสูงสุดไม่เกิน20ล้านบาท
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะกระจาย ไปสู่พี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะครับเราก็จะกันวงเงินส่วนหนึ่งให้ ลูกค้าผู้ฝากที่เป็นเกษตรกรนะครับรายละไม่เกิน
อืม
500,000 บาทนะครับ
ครับ
อันนี้เราก็จะกันวงเงินไว้ประมาณ 70,000 ล้านนะครับ โดยกลุ่มนี้นะครับจะเปิดให้สิทธิ์รับฝากตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 23 มีนาคมครับ
ครับ
โดยแล้วก็พิเศษเฉพาะกลุ่มนี้นะครับเฉพาะกลุ่มนี้ก็เราจะมีระบบเปิดให้จองนะครับ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 18 มีนาคมนะครับซึ่งสามารถจองได้ที่เคาน์เตอร์ธกส.หรือว่า จองผ่าน LINE แอปพลิเคชัน LINE ธกส.นะครับ BAAC Family หรือเว็บไซต์ของธกส.นะครับอันนี้คือระยะแรกนะครับ ระยะที่2นะครับ วงเงินที่เหลือนะครับเราก็จะเปิดรับฝากสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับตั้งแต่วันที่ 24 มีนา นะครับ ก็ทั้งทางผ่านทาง ช่องทางแอปพลิเคชัน A-Mobile ของธกส.นะครับหรือว่าผ่านช่องทางของเคาน์เตอร์สาขาทั้ง
อืม
1,000 สาขาทั่วประเทศ นะครับอันนี้ก็แผนงานที่เราเตรียมไว้ที่จะให้บริการรับฝากนะครับโดยมีกลุ่มเป้าหมาย2กลุ่มนะครับแล้วก็กำหนดระยะเวลารับฝาก2ระยะครับผม
ครับครับถ้าเป็น ตัวพี่น้องเกษตรกรเองเนี่ยแล้วคราวที่แล้วไม่ได้ซื้อเอาไว้ไม่ได้ออมเอาไว้เนี่ยนะครับพูดง่ายๆเป็นลูกค้ารายใหม่เนี่ยได้ใช่ไหมฮะ
ลูกค้ารายใหม่นะครับที่ไม่ได้เป็นเกษตรกรและก็ไม่ได้เคยฝาก
ฮะ
สลากชุดเก่านะครับก็สามารถที่จะใช้บริการรับฝากในระยะที่2นะครับก็คือตั้งแต่วันที่24มีนา
ครับ
เป็นต้นไปครับผม
อืมครับมีจำกัดวงเงินไหมฮะ
ก็ ระยะที่1นะครับสำหรับลูกค้าเก่าแล้วก็เกษตรกรเราจะกันวงเงินไว้ประมาณ 70,000 ล้านนะครับ
ครับ
แล้วก็ระยะที่2กันไว้ 30,000 นะครับ ก็ระยะที่2วงเงิน 30,000 กับถ้ามีวงเหลือในระยะแรกนะครับก็จะเป็นวงเงินที่เปิดบริการกับบุคคลทั่วไปก็จนกว่าจะหมดครบ 100,000 ล้านครับ
จนกว่าจะหมด อืมครับ
ครับผม
แล้วหมดเขตเมื่อไหร่ฮะ
หมดเขตก็คือครบจำนวน 100,000 ล้านครับผม
อ๋อครับครบแล้วก็จบกันแต่ว่าบอกไม่ได้เป็นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงใช่ไหมฮะไม่มีจำกัดตรงนั้นอืม
ครับครับก็ เปิดจำหน่ายจน
ไปเรื่อย
ครบวงเงินครับผมจนครบวงเงินแต่ก็เชื่อมั่นว่าเนื่องจากว่าในสถานการณ์วันนี้นะครับ
ๆครับ
เกษตรกรผู้ฝากทั่วไปก็ให้ ความสนใจที่จะ ฝากในรูปแบบของสลากนะครับก็เชื่อมั่นว่าคิดว่าใช้เวลาไม่นานครับคุณพีรวัฒน์ครับ
อืม 3 ปี
ที่จะรับฝากนะครับห่วงเวลาก็คิดว่าน่าจะใช้เวลาน่าจะสั้นมากครับผม
ฮะ อ๋อครับ อืมครับอันนี้ถ้าประเมินเอาจากที่เราเคยออกสลากมาแล้วเนี่ยนะครับครั้งก่อนๆคาดว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงบ้างครับคุณมารินะ
ครับก็ถ้าเทียบ เคียงกับการออกสลากชุดอื่นๆนะครับก็ จริงๆเราใช้เวลาแค่ประมาณ รอบละวันเดียวเองนะครับถ้าคุณธีรวัฒน์ครับเพราะว่าเป็นความต้องการความสนใจของพี่น้องประชาชนมากครับ
วันเดียวเอง โอ้โห ครับ วันเดียวหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะสนใจก็ต้องเตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ
ครับก็จะต้องเตรียมการนะครับหรือว่าอาจจะ
อืม
สอบถามรายละเอียดที่ธกส.ได้ทุกสาขานะครับเพื่อที่จะเตรียมการรับฝากให้ทันเวลาครับผม
ครับ <laughs> ครับยังถ้าเกิดมันต่อคิวกันเยอะๆเข้าเนี่ยแล้วระบบบริหารจัดการของเราในการเปิดรับฝากจะทำยังไงฮะ
ก็เนื่องจากว่า สลากเราก็มีประสบการณ์จากงวดก่อนที่ออกมานะครับก็ ในการรับฝากนะครับก็ คงจะในระยะที่2นะครับเป็นช่วงที่เราเปิดสำหรับบุคคลทั่วไปอันนี้เราก็ได้ซักซ้อม
ครับ
ในเรื่องของการให้บริการกับน้องๆที่อยู่ที่สาขานะครับว่าให
อืม้
อำนวยความสะดวกนะครับให้เตรียมการแล้วก็ ให้บริการด้วยความเป็นธรรมนะครับเพราะนั้นในวันนั้นก็คงต้องเป็นไปตามลำดับตามคิวครับท่านครับ
ครับ
ซึ่งการฝากก็จะมี2ช่องทางนะครับช่องทาง1นะครับก็สามารถที่จะฝากทาง แอปพลิเคชันของ A-Mobile ของธกส.ได้
อ๋อฮะ
นะครับส่วนหนึ่งก็สามารถที่จะฝากที่เคาน์เตอร์นะครับก็จะเปิด 8.30 พร้อมกันนะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็อยู่ที่ <laughs> ลำดับอยู่ที่ความรวดเร็วของท่านผู้ฝากครับผม
ครับเอาไปนว่าถ้าใครถ้าพลาดก็คือพลาดนะฮะต้องรองวดต่อไปแล้วกัน
ต้อง รอ ชุดใหม่ครับ
ชุดใหม่มีโอกาสด้วยคุณมานพถ้าเกิดเสียงตอบรับมันดีมากๆจริงๆเกินกว่าที่เราคาดการณ์กันเอาไว้เนี่ย
ก็ในเรื่องของการออกสลากก็เรียนคุณพีรวัฒน์ว่าอันนี้เราก็ต้องวิเคราะห์ในเรื่องของ ตลาดในเรื่องของ ต้นทุนเงิน
ใช่
ในเรื่องของสภาพคล่องนะครับในการออกสลากแต่ละครั้งเราก็ต้องอาศัยอำนาจของคณะกรรมการธนาคารนะครับก็ต้องผ่านคณะกรรมการพิจารณาตามความเหมาะสม
ครับ อืม
ก่อนที่จะออกครับ
ฮะฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องรอก่อนไม่ได้แปลว่านึกจะออกก็ออกไม่ใช่นะฮะมันมีขั้นตอนมีหลักปฏิบัติอยู่
ไม่ใช่แล้วครับครับต้อง
<laughs> ทีนี้เกิด
มีขั้นตอนนะครับ
กับคุณมานพเกิดใครพลาดสลากไปเนี่ยแล้วอยากจะไปออมเงินกับทางธนาคารธกสเนี่ยนะฮะมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินอะไรที่อยากจะแนะนำบ้างไหมครับคุณมานพครับ
คือ ก็ขออนุญาตนำเรียนว่าผลิตภัณฑ์เงินฝากของธกส.นะครับ จริงๆก็มีอยู่หลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินฝากออมทรัพย์นะครับเงินฝากประจำนะครับเงินฝากออมทรัพย์พิเศษ
ครับ อืม
นะครับหรือแม้แต่รูปแบบสลากนะครับวันนี้นอกจากสลากชุดเกษตรมั่นคง4นะครับเรายังมีสลากชุดดิจิตอลนะครับซึ่งเรารับฝากเฉพาะผ่าน ระบบแอปพลิเคชัน A-Mobile เท่านั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นทางเลือกสำหรับคนที่อาจจะไม่ทันชุดเกษตรมั่นคง4นะครับ
อืม
ก็สอบถามรายละเอียดที่ธกส.
สาขานะครับ
ครับ ใกล้บ้านได้เลยนะฮะ
ครับ ครับครับได้เลยฮะ
ครับครับอ่ะเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณนะครับคุณมานพครับขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบพระคุณคุณธีรวัฒน์มากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับคุณมานพจินาไหมนะครับผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวรอใกล้ๆเนี่ยคุณผู้ฟังครับลองดูกันแล้วกันเพราะว่าผลตอบแทนนี่ ถ้ามากกว่า 500,000 บาท เอาวงเงิน 500,000 บาทแล้วกัน 500,000 บาทท่านมีสิทธิ์ถูกเลขท้าย3ตัวทุกงวดแปลว่าจะมีรายได้เข้าบัญชีทุกงวดผลตอบแทนเฉลี่ยทั้งปีเนี่ยเอาเฉพาะอย่างนี้นะครับยังไม่รวมเรื่องการถูกรางวัลไม่ถูกรางวัลเนี่ย 1.13 ซึ่งก็ถือว่ามากกว่าเงินฝากของธนาคารออมทรัพย์โดยทั่วไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองดูแล้วกันเดี๋ยวรอเวลานะครับเอาละครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับช่วงรู้ออมโดยธนาคารออมสินได้ใหม่นะครับส่วนวันนี้ผมเฉลยคำถามถามคุณผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินเขาเชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนนะครับโดยธนาคารจะให้ดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 0.90 ต่อปีคำถามคือหมดเขตรับฝากเมื่อไหร่นะครับคำตอบคือหมดเขตรับฝากวันที่31มีนาคม2566นี้นะครับ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับกลับมาบอกกล่าวกันเช่นเดิมวันนี้ลาคุณฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เติมเต็มโครงข่ายรถไฟฟ้าด้วยโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษกเชื่อมสถานีเตาปูนไปสิ้นสุดบริเวณครุในด้วยทางวิ่งใต้ดินและยกระดับรวม 17 สถานี 23.6 กิโลเมตรพร้อมจุดเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายอื่นๆตลอดแนวเส้นทางโดยรฟม.พร้อมบูรณาการ